คลิปนี้นะคะน้ำจะพาทุกคนไปที่โอซาก้าญี่ปุ่นนั่นเอง คือไม่ได้ไปมาหลายปีมากๆ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
เปิด vlog มาแบบง่วงมากนะคะทุกคนตอนนี้เวลาประมาณแบบจะตี 2แล้วเพราะว่าเราเดินทางกันคือเครื่อง delay เนาะรอบนี้น้ำบินคนเดียวนะคะ เพราะว่าจองตั๋วช้าไม่ทันแล้วเพื่อนไปแอร์เอเชียกันน้ำจองไม่ทันเนาะก็เลยได้มาบินพีชแอร์กันเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีขอตัวไปเดินทางก่อนนะคะง่วงมากตอนนี้
ลืมบอกทุกคนไปเลยนะคะ น้ำจองตั๋วรอบนี้กับบริษัท Century World นะคะ ได้มาในราคา 17,000 กว่าบาท ซึ่งถือว่าราคาดีมากๆทุกคน ราคานี้รวมน้ำหนักกระเป๋าไปกลับแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเส้นทางไหนรอบโลกเนี่ย มีทั้งตั๋วเครื่องบินทั้งทัวร์ทั้งกรุ๊ป private สามารถทักไปสอบถามกับทางเพจของบริษัทได้เลยนะคะ
สำหรับใครที่นั่งพีชแอร์นะคะ เขาจะไปลง Terminal 2 ซึ่งน้ำจะนั่งรถไฟต่อก็เลยต้องนั่งรถบัสมา Terminal 1เนาะอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือข้อดีของเขาก็คือด้วยความที่เขาอยู่ Terminal 2แล้ว Terminal นั้นจะมีแค่แบบ 2-3 สายการบินเนี่ยแหละ มีเจจู มีพีชแล้วก็อีกอันหนึงน้ำจำไม่ได้ ซึ่งข้อดีคือมันจะทำให้คนน้อยแล้วก็ประหยัดเวลามากๆหนาว มาซื้อรองเท้าไกลถึงนี่เลยงงมาก <laughs> ร้านราเมงลึกลับมาก เจอร้านแล้ว คนเยอะมาก Day 2แล้ว <laughs> มา Universal นะคะจมูกแดงมากหนาวอ่ะ รอบนี้จองเป็น VIP มานะคะ เราได้เข้าทางนี้เพราะว่า
บ้านรวยบ้านรวยพอบ้านรวย
<laughs> ซื้อ Express ไม่ทันทุกคน พอเข้ามาเราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ มีแบบคูปองอาหารนู่นนี่นั่นให้ มีลาวใช่นะคะข้างใน มีที่ห้อยคอด้วย โชว์หน่อยเร็ว มีเครื่องดื่มฟรีให้นะคะ
Perfect. Okay, are you guys ready? Okay, let's go to Universal Studios Japan!
อันนี้มีไกด์ทัวร์นะคะของเรา ก็คือดีกว่า Express นะคะ เราได้เข้าทางออกเลย ลัดคิวทุกคนงงมาก นี่คนที่ซื้อ VIP ทัวร์ก็คือได้ไม้กายสิทธิ์ฟรีนะคะ คนละหนึ่งอัน เปิดให้ดูหน่อย
โดนกูหมดอ่ะมันโดนกูหมดอ่ะ ตรา ของผมเลือกเป็นของ CM นะครับ
อยู่มาครึ่งวันเพิ่งได้ที่คาดผม โซนใหม่นะคะ Nintendo World
มาแชร์ trick สำหรับการจองเข้า Nintendo World นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อบัตร Express ไปแบบน้ำเนี่ย แนะนำว่าให้โหลดแอปชื่อว่า Universal Studio Japan ไว้เลยนะคะ ซึ่งแอปเนี้ยพอเรากดซื้อบัตรผ่าน Klook แล้วเราสามารถเอา QR code มาลงทะเบียนในแอปได้ แล้วหลังจากที่เขาสแกน QR code แล้วเราก้าวเท้าเข้าไปใน Universal เนี่ย เราสามารถกดจองเวลาเข้าใน Nintendo World ได้เลยนะคะ ซึ่งมันดีกว่าการเสียค่า Express แพงๆ มากๆ ทุกคน แล้วก็การันตีด้วยว่าเราได้เข้า อย่างน้ำกดจองตอนประมาณ 9 โมง 9 โมงครึ่งได้รอบ 5 โมงนะคะ ก็ถือว่าไวมากๆเลย
เครื่องเล่นมาริโอคนเยอะมากนะคะ ยอมต่อแบบ single rider มีหมวกให้ด้วยตอนเล่น น่ารักอะ่ะ ซื้อจากลอสันน่ากินมาก
ไม่ให้ไปช็อปให้อ่ะ
กลับจาก Universal แล้วนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรก็เลยสุ่มร้านราเมงแถวนี้ เดี๋ยวไปดูกัน เปิดวันด้วยการกินโอนิกิริอีกแล้วนะคะ น่ากินมาก กินทุกวัน
ร้านแดกไข่ปลาสิ
<laughs> วันละยี่ห้อ เอ้าทำไมคำแรกมีแต่ข้าวอ่ะ
เอ้า
<laughs> อยากให้ที่ไทยมีไส้นี้อ่ะ
สำหรับใครที่ plan ว่าจะมาโอซาก้าแล้วจะไปเมืองอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเกียวโต นารา หรือว่าโกเบนะคะ น้ำแนะนำว่าให้ซื้อเป็นบัตรคันไซทรูพาสได้เลย น้ำซื้อจากเว็บ Klook นะคะ 2 วันอยู่ที่ 1,000 กว่าบาท ถือว่าราคาโอเคเลยเพราะว่านั่งได้แบบ unlimit นะคะ สายนี้จะเป็นของเอกชนเท่านั้นนะคะทุกคนจะขึ้นของสาย JR ไม่ได้ ซึ่งถ้า route ไหนที่เป็นของ JR เนี่ยก็จ่ายเพิ่มอีกแค่นิดหน่อย ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ
ถึงแล้วไวมาก เหมือนเมื่อกี้นั่งรถไฟผิด เศร้าทุกคนไม่ได้จอง อดกินแน่เลย อร่อย สรุปว่าไม่ยอมแพ้ กลับมาใหม่ จะกินให้ได้เลยร้านนี้ มีมินิมัมคนละ 3,900 เยนนะคะ โอ้ น่ากินมาก ทานข้าวเสร็จเดินสุ่มๆเข้ามานะคะ วัดอะไรยังไม่รู้เลย เดินเข้ามามั่วๆ ออกมาแล้วนะคะ วัดนี้ชื่อวัดเคนเนนจิ มีค่าเข้าประมาณคนละ 600 เยน หรือว่าประมาณ 150บาทไทย
ทำไมถ้าอยากไปดู exhibition ของเขาอะเหรอ
ใช่ แต่ว่าเมื่อกี้น้ำไม่ได้ถ่ายมา เพราะว่าข้างในเขาห้ามถ่าย YouTube เขาพูดเลยว่าไม่ให้ถ่ายแบบที่เป็น YouTube อะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ถ่ายมา แต่ว่าสวยมาก ไม่ไกลจากร้านอาหารนะคะ ถ้าใครไปกินร้าน เมื่อกี้ก็เดินมาได้แป๊บเดียวถึง มีให้เข้าไปดูอีกนะคะ เสียค่าเข้า 400 เยน แต่ว่าเราไม่ได้เข้าเนอะเพราะว่าเรามาเกียวโตวันเดียวไม่ได้ค้างคืนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะรีบลงไปทำอย่างอื่นต่อ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ อันนี้ก็คือวัดน้ำใสเนาะ น่ากินมาก ซื้อมาเท่าไหร่นะ 800 เยน
150 บาท
500 เยน ไม่ถึง 150 นะ
อืม
เออ
หวานมากเลย
ฉันล่ะ อือหือ
ชิมดูแฟน
อร่อย นั่งรถบัส ไป วัดอีกวัดหนึ่ง ชิปที่ดองกี้โดทงบุรีมีเยอะมากเลยนะคะ เมื่อกี้ช้อปปิ้งที่ดองกี้กันเสร็จแล้วก็กลับไปพักที่โรงแรมนะคะ ตอนนี้เรากลับมาที่เดิมอีกแล้วโดทงบุรีไม่มีอะไรทำออกมากินราเมง มื้อที่3แล้วของวันนี้ เป็นแบบยืนกินนะคะทุกคน มีกิมจิแล้วก็อะไรอะกระเทียมอ๋อ เป็นร้านที่แบบว่ากดดันมากตอนกินเพราะว่าคนรอคิวนะคะแต่น้ำกินเสร็จแล้วก็เลยออกมายืนรอข้างนอก สรุปว่าร้านนี้อร่อยเลย แล้วก็ไม่แพงด้วยถ้วยละ 800 กับ 1,100 เยน มีเมนูเดียวนะคะ แค่แบบ2ไซส์ อร่อยแล้วก็ง่ายๆอ่ะทุกคนคือแบบแค่กินแบบใส่กับกิมจิพริกไทยอะไรเงี้ยคืออร่อยเลยแบบนัวมาก ทายอดฮิตเหรอ กินทาโกยากิ ไกลมาก <laughs> เดินมาประมาณ10 นาทีนะคะ กิน
เอาเหรอ
อร่อยไหม
อร่อย
ซื้ออันนี้นะคะที่มันเคยฮิต แต่ว่าชอบมากกินแบบเป็น10ห่อแล้วมานี่ก็คือกินอีก <laughs> ลืมถ่ายที่พักให้ดูอีกที เขาเข้ามาแล้วก็กดรหัสเข้าตึกนะคะ เขาจะบอกตอนที่เราแบบจองใน Airbnb เรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามาเช็คอินตรงนี้ทำเองผ่านแท็บเล็ตเลย วันสุดท้ายแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับไทย อยากถ่ายรูปมากแต่ดูสิ ฟ้าครึ้มเชียวฝนตกนะคะเศร้ามากกำลังเดินไปกินข้าวเขาเรียกว่าข้าวอะไร
ดงดงอะไรสักอย่างดงดงปลาดงดง
ข้าวแบบปลาดิบอะอะไรเงี้ยทุกคนเขาบอกว่าร้านนี้ถูกมาก
เออ
แล้วก็ของสด เพราะว่าอยู่ใกล้ตลาดชื่อว่ามิสึนะคะกำลังเดินไปไม่ไกลที่พักห่างไปแค่2สถานี หิวแวะซื้อก่อนนะคะ ทุลักทุเลมาก ตากฝน <laughs> ตากฝนมาตั้งไกลอดกิน เศร้าอะ สรุปว่าไปกินร้านข้างๆแทนนะคะ มีคิวเหมือนกันแต่ไม่รู้อร่อยไหม เพราะว่าร้านนั้นอดกินอ่ะ อร่อยไหมร้านนี้
โอเค
แต่ว่าอร่อยนะคะ ของเขาสดมาก อุนิคือแบบหวานมาก ถูกมากทุกคนอย่างจานอันเนี้ย จานละ 3,300 เยนตกอยู่ที่ประมาณ 800 กว่าบาทไทยนะคะ ถูกมากๆ เบื่อมาก ไปประเทศไหนฝนก็ตก มาแวะร้านกาแฟนะคะ ทุกคน Orange Street เปิด 11 โมงนะ อันนี้มาไวเอง คนเยอะมากสุพีม สรุปนะคะ Orange Street ก็คือจะรวมพวกแบรนด์แนวแบบ Street Vintage แล้วก็ขายเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ แล้วก็แบรนด์ niche แล้วก็ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็น selected store ถ้าใครมาก็แนะนำมา 11 โมงเป็นต้นไปร้านจะทยอยเปิดแล้ว ทุกคนเราเดินมาเจอร้านน้ำผลไม้นะคะ อร่อยมาก เบอร์รี่โยเกิร์ตคืออร่อยจนแบบเพื่อนต้องเดินมาซื้อตามอีก2คนอะ <laughs> แต่มันอร่อยมากจริงๆ แอบแพงนิดนึงแก้วละ175 บาทอะ
กินตามเหรอ
กินเสร็จแล้วนะคะ มื้อสุดท้ายของทริปนี้ อร่อยไหม
กินได้
ทำไมเธอตอบกินได้ทุกร้านเลยอะ
อร่อยอร่อย
แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงก็ประมาณยากินิคุดีๆที่ไทยเลย หารออกมาเมื่อกี้ตกคนละ 2,800 บาทนะคะ ร้านอยู่แถวๆแบบโดโทงบุรีเดินไม่ไกลมากจากที่พักเราก็ เดี๋ยวแปะ location Google Map ไว้ให้ กลับแล้วนะคะเช้ามาก บินไฟเช้าแอร์เอเชียถึงบอกทุกคนว่า Peach Air ดีกว่านะคะ ได้กลับ flight ดึกแต่นี้กลับแอร์เอเชียค่ะ ก่อนกลับนะคะ แวะซื้อขนมจะบอกว่าขนมในสนามบินน้อยมากทุกคนตอนแรกเรากลับมาซื้อในสนามบินปรากฏว่ามีแต่แบบรอยส์อะไรแบบเนี้ยที่แบบมันมีในบ้านเราอะเซ็งมากโตเกียวบานาน่าอะไรพวกเนี้ยแบบ ธรรมดาเซ็งน้อยอ่ะก็เลยได้มานิดหน่อย